เอาล่ะครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องใหญ่เลย เป็นเรื่องที่ เอ ไอ กำลังจะเปลี่ยนโฉมวงการแพทย์ไปตลอดกาลเลยก็ว่าได้เลย คือในปี สองพันยี่สิบหก เนี่ยนะคะ การแข่งขันของเหล่า Big Tech ด้าน เอ ไอ เนี่ย มันไม่ได้อยู่แค่เรื่องแชทบอททั่วไปแล้ว แต่มันขยับเข้ามาสู่สังเวียนใหม่ที่สำคัญมากๆ นั่นก็คือเรื่องของสุขภาพครับ แล้วเรื่องมันก็เริ่มขึ้นเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันยี่สิบหก นี้เองครับ เมื่อ Anthropic ใช่แล้วครับ บริษัทคู่แข่งของ OpenAI ได้เปิดตัวแพลตฟอร์มใหม่ที่ทำมาเพื่อวงการแพทย์โดยเฉพาะเลย ซึ่งบอกเลยว่านี่เป็นก้าวที่น่าสนใจมากๆ ต้องบอกก่อนเลยว่านี่ไม่ใช่แชทบอทที่เราคุยเล่นกันทั่วไปนะคะ แต่มันคือชุดเครื่องมือ เอ ไอ ที่ถูกสร้างมาเพื่องานการแพทย์โดยเฉพาะเลย คือเน้นเรื่องความปลอดภัยแบบสุดๆ ถึงขั้นผ่านมาตรฐาน HIPAA ของอเมริกาเลยทีเดียว แล้วเป้าหมายของมันก็คือการเข้าไปช่วยงานทั้งโรงพยาบาล บริษัทประกัน และที่สำคัญที่สุดคือตัวผู้ป่วยเอง ให้ทุกอย่างมันง่ายขึ้นแบบ โอ้โห ไม่เคยมีมาก่อน อ่ะ แล้วไอ้เจ้าเครื่องมือทางการแพทย์ของ Claude เนี่ยมันทำอะไรได้บ้าง คือเขาแบ่งกลุ่มผู้ใช้งานหลักๆ ออกเป็น สาม กลุ่มด้วยกันครับ สิ่งที่น่าสนใจมากๆก็คือ เขาไม่ได้ทำเครื่องมือแบบเหวี่ยงแหน่นะครับ แต่เขาออกแบบมาให้ตอบโจทย์แต่ละกลุ่มแบบเฉพาะเจาะจงเลย อ่ะ เรามาเริ่มกันที่กลุ่มแรกกันก่อนเลย กลุ่มผู้ป่วยครับ อันนี้ถือเป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่เราจะสามารถเอาข้อมูลสุขภาพส่วนตัวของเราเนี่ยไปเชื่อมกับ เอ ไอ ที่ฉลาดมากๆ ได้เลยตรงเลย คือมันจะเปลี่ยนข้อมูลที่เรามีให้กลายเป็นความเข้าใจในสุขภาพของตัวเราเองแบบลึกซึ้งขึ้น แล้ววิธีใช้ก็คือง่ายมากๆเลยครับ คือเราแค่เชื่อมข้อมูลจาก Smart Watch ของเรา ไม่ว่าจะเป็น Apple Health หรือ Android Health Connect แล้วก็อัปโหลดพวกผลแลบผลตรวจสุขภาพเข้าไป จากนั้น เอ ไอ จะวิเคราะห์ข้อมูลทั้งหมดให้เราเลยครับ ตั้งแต่เรื่องก้าวเดิน การนอน ไปจนถึงค่าเลือดที่ดูซับซ้อนซับซ้อน แล้วที่เจ๋งคือมันจะสรุปออกมาเป็นภาษาบ้านๆที่เราเข้าใจง่าย แถมยังชี้ให้เห็นด้วยว่า เอ๊ะ สุขภาพเรามีแนวโน้มไปทางไหน มาดูกลุ่มที่ สอง กันบ้างครับ กลุ่มนี้จะเข้ามาช่วยแก้ปัญหาที่ ผมว่าทุกคนที่เคยไปโรงพยาบาลน่าจะเข้าใจดี นั่นก็คือเรื่องเอกสารกับขั้นตอนที่มันเยอะแยะวุ่นวายไปหมดนั่นแหละครับ คือ Claude เนี่ยเขาจะไปเชื่อมกับฐานข้อมูลของภาครัฐเลยครับ เพื่อให้งานเอกสารน่าเบื่อๆแต่สำคัญมากๆเนี่ยกลายเป็นระบบอัตโนมัติไปเลย ตัวอย่างเช่นนะคะ มันจะไปช่วยเร่งกระบวนการอนุมัติของ Medicare ที่อเมริกาทำให้ผู้ป่วยได้รับการรักษาเร็วขึ้นไม่ต้องรอนาน หรือจะช่วยเช็ครหัสทางการแพทย์ให้ถูกต้องเป๊ะๆ เวลาจะเรียกเก็บเงิน ก็จะลดความผิดพลาดไปได้เยอะเลย แล้วก็ยังช่วยยืนยันตัวตนของคุณหมอ หรือพยาบาลได้เร็วขึ้นด้วย เรียกว่าลดขั้นตอนที่เสียเวลาไปได้เยอะมาก แล้วกลุ่มสุดท้ายล่ะครับ กลุ่มนักวิจัย คนที่กำลังพยายามคิดค้นการรักษาแบบใหม่ ๆ ให้เราในอนาคต เครื่องมือนี้จะเข้าไปช่วยพวกเขาได้ยังไงบ้าง มันมีเครื่องมือตัวหนึ่งที่เรียกว่า Life Science Suite ครับ ตัวนี้จะเข้ามาเป็นผู้ช่วยของนักวิจัยเลย คือจะช่วยร่างเอกสารที่มันซับซ้อนมากๆ อย่างเช่น แผนการทดลองทางคลินิก หรือจัดการเอกสารต่างๆ ที่ต้องส่งให้หน่วยงานรัฐ ซึ่งงานพวกนี้นะคะบอกเลยว่าปวดหัวมาก ใช้ทั้งเวลาและความละเอียดสูงแบบสุดๆ แต่ไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้ครับ คือไอ้งานที่เคยต้องใช้เวลาทำเป็นวันๆเนี่ย มันจะลดลงมาเหลือแค่ประมาณ ชั่วโมงเดียว ชั่วโมงเดียวเท่านั้นครับ ลองนึกภาพตามนะคะว่ามันจะไปเร่ง speed งานวิจัยทางการแพทย์ ให้พุ่งไปข้างหน้าได้เร็วขนาดไหน คือมันมหาศาลมากจริง ๆ โอเค ฟังดูดีไปหมดเลยใช่ไหมครับ แต่ผมว่าหลายคนคงเริ่มมีคำถามในใจแล้วว่า แล้วข้อมูลสุขภาพของเราล่ะ มันจะปลอดภัยไหม แล้วจะเชื่อถือ เอ ไอ ได้แค่ไหน ซึ่งเป็นคำถามที่สำคัญมากๆครับ เรื่องนี้ทาง Anthropic เขาให้คำมั่นสัญญาที่ชัดเจนมากนะคะว่า หนึ่ง. ข้อมูลสุขภาพทุกอย่างจะถูกแชร์ก็ต่อเมื่อเจ้าของข้อมูลยินยอมเท่านั้น และ สอง. ที่สำคัญมากๆเลยคือ เขาการันตีว่าจะไม่เอาข้อมูลของเราไปใช้สอนหรือ train เอ ไอ รุ่นต่อไปของเขาเด็ดขาด และอีกเรื่องคือความแม่นยำครับ คือเขาอ้างว่าโมเดลตัวใหม่ล่าสุดของเขาที่ชื่อ Opus สี่จุดห้า เนี่ย ช่วยลดปัญหาที่ เอ ไอ ชอบมั่ว หรือที่เขาเรียกกันว่า hallucination นะครับ คือการที่มันสร้างข้อมูลผิดๆ ขึ้นมาเอง พอปัญหานี้น้อยลง การให้เหตุผลทางการแพทย์ของมันก็จะน่าเชื่อถือมากขึ้นไปอีกค่ะ เอาล่ะครับ พอเราเห็นภาพรวมทั้งหมดแล้ว ทีนี้ลองถอยออกมามองภาพใหญ่กันหน่อยดีกว่า ว่าทั้งหมดนี้มันมีความหมายกับอนาคตวงการแพทย์ของเรายังไง การเปิดตัว Claude for Healthcare ของ Anthropic และก่อนหน้านี้ก็มี ChatGPT Health ของ OpenAI มันคือการปักธงประกาศเลยค่ะว่า สมรภูมิรบครั้งใหม่ของ เอ ไอ คือวงการแพทย์ และปี สองพันยี่สิบหก นี้แหละ คือปีที่บริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่ จะเข้ามาแย่งชิงตำแหน่งผู้ช่วยด้านสุขภาพของเราทุกคนอย่างเต็มตัว และนี่ก็เป็นคำถามสำคัญที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ไปคิดกันต่อนะครับว่า ในวันที่ เอ ไอ กำลังจะเข้ามาเป็นเหมือนเพื่อนคู่คิดด้านสุขภาพของเราแล้วเนี่ย ตัวเราเองพร้อมที่จะรับฟังคำวินิจฉัยจากมันมากน้อยแค่ไหน